สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของคู่แข่งมอเตอริ่งนะครับวันนี้ครับเรามารับรถครับมือสองแต่ว่าเป็นคุณภาพมือหนึ่งครับจาก OMAKASE CAR สาขาบางใหญ่นะฮะคุณยุทธครับ
ครับ
คุณยุทธครับนี่คือลูกค้ามาจะรับส่งมอบแล้ว
วันนี้คือวันส่งมอบของรถคันนี้ครับ ก็คือเป็นรถในกลุ่มของสงวนไทยนะครับแล้วเขาก็เป็นรถที่ใช้น้อยมาก
โอ้โห ครับ อืม
สีเดิมทั้งคัน
อืม
มีประวัติตรวจเช็คตามระยะ อยากเน้นท่านผู้ชมนี้ครับว่า OMAKASE CAR ก็คือรถดีมีประวัติเช็คได้ แล้วที่จุดตั้งต้นครับ เขาจะมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Black Hawk Shark วัดความกว้างช่วงล้อหน้าช่วงล้อหลัง ฐานล้อ วัดเพื่ออะไรครับ จะได้เช็คว่ารถคันนี้ไม่ได้ตกถนน ไม่ได้ชนแรงนะครับ ไม่ได้เสียหลักพลิกคว่ำมา สิ่งสุดท้ายครับก็คือเขาใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า G-Scan เขาจะได้เช็คครับว่าตั้งแต่การสตาร์ทด้วยกุญแจ Immobilizer ไปที่เครื่องยนต์เกียร์และระบบต่างๆระบบไฟฟ้านั้นพร้อมใช้งานไม่มีส่วนบกพร่อง แล้วตอนที่เขาส่งมอบครับก็คือเขาจะรับประกันรถยนต์ให้คือ หก เดือนหรือ หมื่น กิโลเมตร เปลี่ยนน้ำมันหล่อลื่นทั้งหมดหมดเลย ยางใหม่ สี่ เส้น แล้วก็ให้ประกันภัยไปด้วย โดยที่ลูกค้านั้นก็คือขับรถได้อย่างสบายใจ แล้วก็ไปเจอกันอีกครั้งขึ้น หมื่น กิโลเมตรต่อไปนะครับ
อยากดูอยากได้รถอย่างนี้นะครับเข้าไปครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท OMAKASE CAR ดอท คอม ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้รถคันนี้ไม่อยู่แล้วนะครับที่ศูนย์แล้วนะครับเพราะมีลูกค้ารับไปแล้วเรียบร้อยนะครับเอาครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจริยุทธ์มากนะครับที่ให้รายละเอียดกันครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
น้องเดี๋ยวเชิญมารับรถน้อง อ่า